เอ้ยด่านไซเลนฮิล
โหลง โรงเรียนประถม
เกิดห้องน้ำ
ก็เกิดด้วยกันเนี่ย
เกิดกับ <laughs>
ใช่ปะ
ใช่ใช่ วิ่งหาแล้ว เจอเครื่องแล้ว ไม่มีรูน
ไม่มีใครเขาใช้แล้วลูกนะน้อย
<laughs>
เปิดขยะแล้วก็ยังจะโดน nerf ด้วยนะ
เปิดขยะโดนเดิมอ่ะ
รูนอ่ะโอ้โห มันไม่น่า nerf นะแทนที่จะ buff มัน
<laughs> เสียงหัวใจมา ตัวตลกตัวตลกน่าจะใช่เพราะว่าเห็นควันอยู่
เหรอ
ไม่แน่ใจนะแน่ใจแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเห็นลางๆเฮ้ย Trapper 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 เอ้า ไม่ไล่เฉยไล่ไล่ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
อ้าว
ผมอยู่ในตู้ใช่ไหมนะ
ใช่เนียนกริบ
<laughs> เล่นอยู่
นี่
เล่นอยู่เล่นอยู่พี่กลับไปปั่นเครื่องเดิมได้เลย
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่อยู่ข้างบน บิวกูลากมาหามึงแล้วนะ อยู่ห้องเปียโนอ่ะ เอาดิวะมาหลอกคงหลอกไฟอะไรอ่ะ เล่นอยู่ข้างบน อู้เล่นอย่างยากเลยข้างบน รอบวนสวยๆไม่มีเลย ไปแล้ว <laughs> หลุดแล้ว
เฮ้ย
หลุดไอ้ตามอยู่
โอ้โหแล้วทำไมเครื่องยังไม่ติดสักเครื่องเลยวะน่ะ
เออ
เออพี่ปั่นติดแล้ว
นี่เน่มายัดมงยัดไม้ตาบอดไป
เออสองเครื่อง
ตาบอดไป <laughs> อ้ากิน
เครื่องโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกับดัก
เออโดน Trapper โดน trap เลย
โอ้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  มันดิ้นหลุดยังไงอะ
ต้องดิ้นหลุดเลยคลิกกดกดซ้ายกดคลิกซ้ายหลุด
อ้าว
ไอตัวนี้หลอกไฟเก่งนะผมบอกเลย แล้วมันชอบรอแบบรอแบบไม่ยัดไม้
แล้วมึงก็วางไว้หน้าประตูไอ้เวรเอ้ย
<laughs> ด่านมืดด้วย ด่านแม่งมืด วางแถบไหมก็ไม่รู้เลย
อุตส่าห์จะเนียนอยู่แล้ว
มันอยู่เสียงหัวใจอยู่แถวๆผม ไล่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งไล่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวผมลงไปช่วย กระโดดลงไปช่วย
ไล่ตัวนั้นอยู่นะตัวเจ็บอยู่ห้องข้างล่าง
ใช่ไล่เนี้ยไอ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวไปดึงเอง แม่งวางแถบ
ไม่วางไม่วาง
<laughs> ไป ไปหาที่เนียนก่อน หรือว่าพี่จะมาแถวนี้ แต่พี่ต้องเดินมานะ พี่ตรงนี้ด่านเนี้ยก็มีพุ่มเนียนนะ ดูสิ <laughs>
เออว่ะ อ๋อ มันมีพุ่มเนียนตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ถึงว่าบนหาเซอร์ไม่เจอเลยตรงเนี้ย
ถ้ามันมาแสดงว่ามันมีบาร์บีคิวนะเนี่ย เนียนก่อน เสียงหัวใจอยู่ใกล้ไง <laughs> ปั่นไฟกันแต่เครื่องกลางแบบนี้เลย
ปั่นด้วย
เดี๋ยวผมไปดูแท็บกัน เผื่อมันวางแท็บไว้จะได้เข้าไอ้นี่ จะได้ปลดเอาไว้แล้วไปจุก เสียงหัวใจนะ เอาหวาดได้สามเครื่อง <laughs> แล้วจุกแต่แมสยากๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่ใช่เป็นแมส แอล ที หรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย <laughs> รอวนคนเล็ก
มันอยู่ไหนฮะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
อยู่กับลุงบิวอ่ะ
ล้ม โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เลย ไม่สนจะปั่นไฟ เราจะรอด <laughs> มากลางแบบหรือเปล่าวะ
ลุงบิวอยู่ลุงบิวแน่ๆไอ้แขวนแล้ว
แฟนไหนวะ โอ้ ข้างบน ปั่นต่อเลย น่าจะทันอยู่
เสียงวางแถบปะวะแก๊กๆอ่ะ
ไม่ เอ้ย มันเพื่อนมันจุกอยู่ใกล้
เอ้ย ตามบิวตามบิวบิวกำลังเลี้ยวมา บิวอย่าเลี้ยวมาทางนี้ไอ้บิว
ปั่นเลยฝืนเลย ฝืนปั่นเลย ยังไงก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยมัน เดี๋ยวขึ้นไปช่วยมัน
บิวไม่อยากหิวตัวเองเยอะไอ้ชิบหาย
เดินดีๆนะ
นิ่งๆ
เดี๋ยวโดนแถบนะ เสียงหัวใจอยู่แถวผมด้วย แย่ละ จะช่วยยังไงวะ ว้าย มันอยู่นี่
ไปไปบิวเพื่อนจะตายแล้วบิว
ผมช่วยยังไงล่ะเนี่ย ผมหยุด
มาแล้วมาแล้วมาช่วยกันแล้วมาช่วยกันแล้ว
โอเค ดึงเลย ลุมฮิวเลยไหม ลุมฮิวเลยเพื่อนลุมฮิวเลย ปั่นได้ฮิวได้สองคน
อ่ะเอาเราเต็มที่สองคนเหรอ
ใช่ใช่ ไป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  เอาไอ้นี่เหยียบแถบ
โอ้เรียบร้อย
เขาไปเหยียบแถบไง
ไอ้เหี้ย โคตรสวยเลยช่วย
เอ้ยทำไมตามไม่บอดวะ
เฮ้ยเครื่องอยู่ไหนหมด
มันต้องไล่ผมต่อแน่
วันนี้แน่เลย
ใช่มันมาเอาแม่งไม่เอาผมมันอยู่บนอยู่บน อยู่นี่อยู่ห้องล็อกเกอร์เนี่ย
ใครไปช่วยบิวได้ปะ พี่ปันอยู่อีกแปด
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่
อีกสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จ มีใครไปช่วยปะ
ไม่มีมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เห็นออร่าคนเลย เล่นอยู่กลางแบบเลย เล่นอยู่หอนาฬิกา
รอไว้ก่อนพี่กำลังวนไปช่วย โอ้ ตัวนั้นแม่งกระจายดำที่ผาย
เอ้ยล้มแน่เลย
เออ
<laughs> มีใครปั่นไฟไหมวะเดี๋ยวดู
พี่ปั่นอยู่เมื่อกี้ต้องมาช่วยบิวก่อนให้บิวฮิวตัวเองได้
ใช่ใช่ แต่บิวมันไม่ไปช่วย <laughs> แขวนกลางแบบ เสาเดิมกับพี่เลย
เอาปะ เอาดิ
มันไปมันไปฟากที่ผมโดนตีอะฟากที่ผมล้มอะ วางวางแถบไว้หน้าประตูเลย
ประตูฝั่งไหน
ประตูฝั่งที่ผมล้มเลยเมื่อกี้ กระโดดลงมาได้แต่เบาๆเพราะว่าเดี๋ยวมันได้ยินเสียง ไอ้นี่โดนแถบแน่เลยเดี๋ยวเม็กโดนแถบแน่เลยมึง แถบแถบเม็กนั่นแหละ ปลดแถบเม็กปลดแถบแล้ว เออสวยเม็กปลดแถบเลย ตาบอดนะ รวมพลังตาบอดไหม
โอ้ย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 เหลือเครื่องเดียวไอ้บิวมึงปั่นเปล่าวะน่ะ
ไล่เม็กมันไล่เม็ก
โอ้เอาโหยเวรเอ้ย
มันไปหา มันไปหาไอ้นี่ไปหาคนเหยียบแถบ ผมผมเห็นออร่าคุณอ๋อหลุดแล้วเฮ้ยทำไมหลุดง่ายจังวะ
พี่ไง เมื่อกี้พี่ไม่รู้ไงปลดแท็บยังไงอะ
อ๋อ เฮ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โห เฮียแท็บซ้ำซ้อน
<laughs>
โอ้โหเวร เออ
แย่ละเหลือเครื่องอย่าอย่าเป็นอาถรรพ์เครื่องสุดท้ายนะ
บิวปั่นอยู่ป่ะบิวมันแยกไปอะ
<laughs> ผมไม่เห็นออร่า เพราะว่าไม่ได้เอาพันธะมา
เฮ้ยบิวปั่นอยู่บิวปั่นอยู่บิว
โอเค
บิวกูอยู่ที่บิวบิวกูอยู่ที่
เดี๋ยวผมต้องลอง
บิวเอาเอากูลงมานั่นแหละเพื่อน
ระวังนะมันซ้ำเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
ไป บิวปั่นจะเสร็จแล้วประมาณแปดสิบแล้วอ่ะเครื่องตึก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 แล้วอ่ะ
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
บิวบิวบิวตามใครตามใครตามใคร
เฮ้ยวางแถบไว้ตรงนี้ปลดดีกว่า
ตามใครตามใครตามใคร
ไม่รู้เหมือนกันผมปลดแถบเลยอยู่ วิ่งไล่ปลดแถบไว้อยู่ เนี่ยเมื่อกี้มีแถบเนียนด้วยวางไว้
โอ้ยกูเข้าตู้ละกันงั้นน่ะคิดอะไรไม่ออกแล้วมับ เลือดหายเลือดหายเลือดหายไปเลือดหายไป <laughs> บิวปั่นเสร็จยังวะลูกบิว
โอ้มีแถบตรงนี้ปลดดีกว่า แถบตรงที่พี่ล้มเนี่ย
เออโดนสองดอกกับพี่อะ บิวปั่นเสร็จยังวะมันเหลือแปดสิบอะ
เอามึงไม่ล้มเราแล้วทำไมไม่ล้มไม้เรา
เอาชิบหายแล้ว
แล้วมึงทำไมไม่ล้มไม้เรา
ใครใครนอนอะ
เมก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 
ชิบหายแล้ว
เมื่อกี้มันควรจะล้มไม้ มันห่วงไม้
มาห่วงไม่เลยตอนนี้บิวกูมาช่วยแล้วเพื่อน บิวกูมาช่วยแล้ว
แขวนแล้ว ตายมึง กูบอกแล้ว
โอ้ย
เออสวยสวยสวยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
มึงหลีก
โนวันหรือเปล่าวะ
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โนวันหรือเปล่าวะเอ้ยไม่มีไอ้ไอ้ไอ้กูกูกูล้ม save ไงแล้วกูก็ล้ม save ไงแล้วกูก็ล้ม save ไง อยู่อยู่อยู่นี่อยู่ประตูอีกฝั่งผมอยู่ประตูอีกฝั่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดดโดดโดดไปเปิดประตูตรงนี้ไอ้บิวไปเร็วบิว
เปิดประตูก่อนมันไม่ไล่ ไม่มี no one ไม่มี no one ไม่มี no one อาจจะได้ดึงผมนะ ผมว่า
บิวบิวบิวไปช่วยเพื่อนบิวไอ้บิวไปช่วยเพื่อน
อยู่ผมอยู่ใกล้ประตูแล้วอยู่ใกล้ประตูแล้วต้องมาบล็อกผมได้ทีนึง
พี่อยู่ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
พี่อยู่ พี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
โอเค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 
ครึ่งหลอดแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดสิบวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวบอกให้
วิ่งบล็อกเลยเออบิวบิวมึงบล็อกกูนั่นแหละสวยสวย
มาเร็ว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 
มาบล็อกผมมาบล็อกผมเลยสองคนมาบล็อกเลย
ไอ้โอ้โห
โอ้ยตายยากไปติดไอ้เหี้ยเฮ้ย มันอุ้มผมมันอุ้มผมเดี๋ยวรอช่วยได้มันไม่มีโนวันไปฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน ไปฮิวกันก่อน
ไอ้บิว
เอาไอ้บิว
เอา
ไอ้บิวไปดึงไอ้บิวไปดึงไอ้บิวไปดึงไอ้บิวยังไหวเยอะ
บิวไอ้บิว
ไปไปหนีเลยวิ่งหนีเลย
ไอ้บิว
เฮ้ยบิวแม่งใจสู้อ่ะมันจะดึงผม
บิว โอ้ย
บิวแม่งจะเอา
ชิบหายแล้วบิว
ต้องปล่อยต้องปล่อยแล้วพี่ไปเลยต้องปล่อยมันแล้ว บิวแม่งยอด
หน้าประตูหน้าประตู
ใช่ใช่ฮิวหน้าประตูฮิวหน้าประตูเลย เดี๋ยวฮิวกันก่อน มันไล่ที่แล้วพี่ เราต้องรอดแล้วไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวกันก่อน
บิว
มาฮิวตรงนี้มาฮิวตรงนี้มาฮิวตรงนี้ มันเราจะได้รอดไงเออไปไปไปพี่คานไปพี่คานไปผมบล็อกพี่อยู่ไปเออนั่นแหละรอดสองละ
บิวตายไป
วิวผู้เสียสละ
บ้าไอ้บิว
ไม่เราเสียบิวพลทหาร sorry
โอ้ยบิวตาย